ตาไดมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซไตนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเบาๆนะคะ เกี่ยวกับ mindset หรือว่าระบบคิดเกี่ยวกับการเรียนภาษาต่างประเทศนะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนาะการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ยก็เป็นอะไรที่ท้าทายความสามารถของเราพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าการที่จะฝึกฝนแล้วนะคะ ก็คือในเรื่องของแนวคิดหรือว่ามุมมองที่เรามีต่อภาษานั้นๆนั่นเองนะคะ วันนี้เซไตจะมาชวนเม้าท์มอยเกี่ยวกับมุมมองหนึ่งนะคะ เรื่องของภาษาเนาะ สำหรับเซไตแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเซไตจะใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมากเลยนะที่จะสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ แต่เอาเข้าจริงๆนะ ถ้าเรากลับไปทบทวนอีกทีนึงจริงๆเนี่ย ภาษามันเป็นอะไรที่แบบทุกคนสามารถที่จะสร้างให้เกิดขึ้นจริงได้นะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วนะคะ ภาษามันก็คือทักษะอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ คราวนี้วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนเม้าท์มอยเกี่ยวกับแนวคิดตรงนี้เนาะ เมื่อเรามองว่าภาษามันคือทักษะนะคะทุกคน นั่นหมายความว่าทักษะคืออะไรเอ่ย ทักษะคือสิ่งที่ฝึกฝนได้ค่ะทุกคน หมายความว่าอย่างไรเอ่ย หมายความว่าณตอนนี้ที่เรายังไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เพราะว่าเรายังฝึกฝนได้ไม่เพียงพอ หรือไม่เต็มที่พอก็แค่นั้นเองนะคะ ถ้าภาษามันคือทักษะ แล้วทักษะคือสิ่งที่ฝึกฝนได้ หมายความว่าใครๆก็ต้องฝึกได้เช่นเดียวกัน ถูกไหมคะ ก็คือไม่ว่าเราจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะ ถ้าเกิดเราสามารถฝึกฝนอย่างเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีทักษะนั้นๆได้นะคะ เซไตมักจะเปรียบเปรยเป็นเหมือนการขับรถนะคะ อย่างใครที่ตอนแรกขับรถไม่เป็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็ตามนะคะ เราไม่ได้หมายความว่าเราเกิดมาปุ๊บเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นเลย หรือขับรถยนต์เป็นเลย ถูกไหมคะ มันต้องเกิดจากกระบวนการฝึกฝนเนาะ โอ้ยอยากขับรถยนต์เป็น อยากขับรถเป็นเนี่ย เราก็ต้องไปฝึกเนาะว่า มันใช้พวงมาลัยยังไง มันเหยียบคันเร่งยังไง มันเหยียบเบรกยังไงแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะฝึกฝนเพื่อมีทักษะการขับรถได้นั่นเองนะคะ ภาษาก็เช่นเดียวกันนะคะ ภาษาเป็นทักษะอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น ณ วันนี้เราอาจจะยังไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ แต่ถ้าเราฝึกฝนได้ดีพอ ได้เพียงพอ มีระยะเวลาในระดับหนึ่งเนาะ ก็จะสามารถทำให้เรามีทักษะการพูดภาษานั้นๆ ที่เป็นภาษาต่างประเทศได้เช่นกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะว่า อ้าว แล้วไอ้เจ้าทักษะเนี่ย มันจะทำให้เกิดขึ้นได้ยังไง แน่นอนค่ะ keyword สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เซไตอยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็ปรับ mindset นะคะ ก็คือทักษะมันเกิดขึ้นจากการกระทำซ้ำๆนะคะ ก็คือการทำสิ่งเดิมซ้ำๆนั่นเองนะคะ ย้อนกลับไปที่เรื่องของการหัดขับรถ ทุกคนที่ขับรถไปแล้วลองย้อนกลับไปตอนที่เรายังฝึกขับรถใหม่ๆได้ไหมคะ รู้สึกไงเอ่ย เงอะเงอะเงินเงินเนาะ ประมาเนาะ เหยียบเบรกผิดบ้าง เหยียบคันเร่งถูกบ้างนะคะ ผิดผิดถูกถูกนะคะ มีความกังวลอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ลองเปรียบเปยกับการเรียนภาษาเนาะ อย่างภาษาญี่ปุ่นเอง ใครที่เป็นมือใหม่กำลังหัดเรียนเนาะ ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ตัวอะมันเขียนยังไง โอ๊ย มันออกเสียงยังไง ไม่ได้แล้ว คือเขินบ้างอะไรบ้างเวลาที่จะพูด เพราะว่าแค่เรายังทำซ้ำไม่เพียงพอเนาะ มันก็ยังเกิดทักษะที่อาจจะยังไม่แน่นหรือว่าไม่เก่งพอ ก็แค่นั้นเองนะคะ แต่คราวนี้ถ้าวันนี้นะคะ เรามาฟังเซไตแล้ว ปรับ mindset ใหม่ว่า เฮ้ย ทักษะมันก็แค่เกิดจากการทำซ้ำนะคะ เราก็แค่ทำซ้ำซ้ำแค่นั้นเองนะคะ แล้ววันหนึ่งเมื่อเราทำซ้ำในจำนวนที่มากเพียงพอนะคะ เราก็จะสามารถก่อเกิดเป็นทักษะหรือว่าสร้างทักษะนั้นๆขึ้นมาได้เองนะคะ คราวนี้เรากลับมาดูพื้นฐานทางด้านของภาษากันบ้างนะว่าในหลักภาษาแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงมันมีทักษะอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วภาษาเนี่ยมันมีแค่4ทักษะใหญ่ๆแค่นั้นเองนะคะ ก็คือทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน แล้วก็ทักษะการเขียน หรือที่เราท่องง่ายๆว่าฟังพูดอ่านเขียนนั่นเองนะคะ จริงๆไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้นะ แค่4ทักษะเท่านั้นนะคะ แล้วก็เวลาเราท่องฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย มันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือเวลาที่เราจะเรียนเนาะ อยากให้เราเริ่มจากฟังไปพูดไปอ่าน แล้วก็ไปเขียนนะคะ เพราะว่าเขาเรียงมาให้แล้ว แล้วก็มันก็เป็นตามธรรมชาติแบบนั้นนะคะ คือให้เรานึกถึงเราตอนเด็กๆแล้วกันเนาะ เราอาจจะยังจำไม่ได้เนาะ ตอนที่เราเด็กๆนะ 1ขวบ 2ขวบ เริ่มหัดพูดใหม่ๆ ถามว่าเราเรียนไวยากรณ์ไหมคะ เวลาที่เราพูดภาษาไทย มีใครมาสอนไวยากรณ์ไหม มีแม่เรามาสอนไหม เออ เนี่ย คำว่าพ่อนะคะ เป็นคำนามนะลูก แบบเนี้ย มีคุณพ่อคุณแม่ใครสอนภาษาไทยเราแบบนี้ไหมคะ ไม่มี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนย้อนกลับไป คือเราจำความทรงจำตอนนั้นไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ว่าให้เราดูรอบตัวเราละกัน เด็กๆเนาะ เด็กๆที่เขาฝึกพูดภาษาที่1นะ ก็คือภาษาเกิดเขาเลยเนี่ย ภาษาพ่อภาษาแม่ของเราก็คือ ถ้าเป็นพวกเราก็ภาษาไทยถูกปะ ลองย้อนกลับไปดูค่ะว่าเด็กๆเขาพูดจากอะไรนะ เอาแค่จริงๆนะคะ 4 ทักษะที่ว่าเนี่ย เซไตแนะนำให้เราเพิ่มจากทักษะการฟังก่อนนะคะ คือ start here นะคะ คือเริ่มจากการฟังก่อนเลยนะคะ ฟังแล้วก็ค่อยพูดนะคะ ฟังเสียง นะคะ ตั้งใจฟังเสียงนั้นๆนะคะ แล้วก็ฝึกพูดเลียนแบบเสียงที่เราได้ยินนะ เพราะฉะนั้นเขาเรียงมาให้ถูกต้องแล้วนะ 4 ทักษะที่เราจะเรียนนะคะ อยากให้เราเริ่มจากฟังพูดก่อนเนาะ ฟังพูดพอเริ่มคุ้นเคย คุ้นเสียง คุ้นสำเนียง เริ่มพูดเลียนแบบเสียงที่มันเป็นเสียงภาษาต่างด้าวนะ ภาษาญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นภาษาต่างด้าวอย่างหนึ่งสำหรับเราถูกไหม เพราะมันเป็นภาษาที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยนะคะ เพราะฉะนั้น เริ่มฟังก่อน ตั้งใจฟัง ฝึกสังเกตเสียง เสียงไหนเหมือนภาษาไทย เสียงไหนไม่เหมือนภาษาไทย เสียงไหนแปลก เสียงไหนพูดยากนะ แล้วก็ค่อยๆที่จะฝึกเลียนแบบเสียงต่างๆที่เราได้ยินนะคะ ก็คือเสียงในภาษาญี่ปุ่นที่เราได้ยินนั่นเองนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยไปเริ่มเรียนในเรื่องของอ่านเขียนก็ได้นะ ไม่ได้สายไปนะคะ คราวนี้ทักษะทั้ง4ทักษะก็คือฟังพูดอ่านเขียนน่ะ มันจะทำยังไงให้เกิดขึ้น เมื่อกี้เซไตบอกแล้วใช่ไหมว่าทักษะเกิดจากอะไรนะ การกระทำซ้ำๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่เราจะต้องฝึก ฝึก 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 ฝึกเท่านั้นที่จะครองโลกค่ะทุกคน ถ้าอยากเก่งภาษานะ หลีกเลี่ยงการฝึกฝนไม่ได้จริงๆนะคะ คราวนี้ถ้าเรามีระยะเวลาจำกัดนะ อย่างยกตัวอย่างเช่น เรามีเวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นแค่ครึ่งปี สมมตินะ มีแค่ครึ่งปี เวลาเราสั้นมากแบบนี้ จะฝึกยังไงอ่ะ ก็ต้องทำซ้ำๆบ่อยๆ ถี่ๆ ถี่กว่าคนที่เขามีเวลามากกว่าเรา แค่นั้นเองนะคะ ก็คือเราใช้จำนวนครั้งมาเป็น ตัวที่จะทำให้เราล่นระยะเวลาได้นะ ถ้าเกิดใครอยากเก่งเร็วๆ ก็อาจจะต้องฝึกแต่ละวันเนี่ยให้มันเยอะๆ ถี่ๆ ซ้ำๆ บ่อยๆ นั่นเองนะคะ แต่ใครพอมีระยะเวลาก็ค่อยๆฝึกฝนทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยนะ ก็คือท่องไว้ค่ะ ฝึก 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 ฝึกเท่านั้นที่จะทำให้เราเก่งภาษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการฟัง การพูด การอ่าน หรือว่าการเขียนนะคะ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือถ้าอยากพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งๆ ทำยังไงล่ะ ก็ฝึกพูดบ่อยๆนะ อยากพูดเก่งก็ต้องฝึกพูดบ่อยๆนะ แน่นอนว่าช่วงแรกๆเราจะเคอะๆเขินๆ เอ้ย อะไรเนี่ยเสียงฉัน ฟังรู้เรื่องหรือเปล่า เขาจะฟังฉันรู้เรื่องหรือเปล่า เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ถ้าเราไม่ฝึกเนาะ มันจะไม่มีจุดเริ่มต้นใดๆที่จะทำให้เราพูดเก่งได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากพูดเก่งเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะต้องฝึกพูดบ่อยๆ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดโอ๊ยหนูไม่ชอบพูดอะค่ะเซ แต่ว่าหนูอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นเพื่อไปฟังอนิเมะ อยากฟังอนิเมะให้รู้เรื่อง อยากฟังรู้เรื่อง ก็ฝึกฟังบ่อย ฝึกฟังบ่อยๆค่ะ จริงๆเราหลีกเลี่ยงการฝึกฝนไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากฟังรู้เรื่อง ไม่อยากสนทนากลับไม่เป็นไรนะ แต่เราต้องฝึก ฟังบ่อยๆ แล้วก็ เซไตจะบอกว่าการฝึกฟังเนี่ย ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยเนาะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกพูดตามหรือเลียนแบบตามนะคะ แต่คราวเนี้ยสิ่งที่คนมักจะหลงลืมคือในการฝึกฟังนะคะทุกคน จริงๆอ่ะเราจะต้องมีหลักการฟังด้วยนะ เดี๋ยววันหลังเทสายจะมาแชร์ในส่วนของหลักการฝึกฟังอย่างมีเขาเรียกอะไร อย่างมีหลักการนิดนึงละกันเนาะ ไม่ใช่ฟังปล่อยให้มันไหลไป โอเค ถามว่ามันได้ประโยชน์ไหม ถ้าเกิดฟังเหมือนกับเราเปิดเพลงแล้วก็ปล่อยให้มันคลอๆไปเรื่อยๆ มันก็ฝึกฟังได้เหมือนกัน แต่ว่าประโยชน์มันจะยังได้ไม่สูงสุดเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเซเตยจะมาแชร์ให้ฟังอีกทีว่า ถ้าเราอยากฟังรู้เรื่อง ฝึกฟังบ่อยๆเนี่ย หลักการฟังเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดเราบอกว่า โอ๊ย อยากเขียนได้ อยากเขียน อยากฝึกเขียนเนี่ย ตัวฮิรางานะมันสวยมากเลย คันจิมันเท่มากเลย ถ้าเขียนได้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ก็เขียนบ่อยๆ เนาะ บางครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ ที่เราจะต้องเขียนตัวอักษรเดียวเป็น 1 2 3 4 5 หน้ากระดาษ หรือเขียนตัวเดียวเป็นร้อยๆครั้ง เพื่อให้เราสามารถที่จะจดจำ เส้น ว่ามันขีดอย่างไรนะ มันเขียนอย่างไร หรือเขียนแบบไหนถึงจะสวย ตวัดซ้ายตวัดขวาแบบนี้ ก็ต้องฝึกเขียนบ่อยๆ เช่นกัน และสุดท้าย อยากอ่านออก อยากอ่านมังงะได้ ฉันไม่อยากสนทนากับใคร ฉันอยากอยู่ในโลกมังงะของฉัน อยากอ่านได้ ฟินคนเดียวก็ได้วะ ไม่อยากคุยกับคนอื่น ได้เช่นกันค่ะ เราก็ต้องฝึกอ่านบ่อยๆ เท่านั้นเองนะ จริงๆแล้วหัวใจของมันก็คือกลับไปที่หน้าก่อนหน้านี้นะ ฝึก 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 ฝึกเท่านั้นที่จะครองโลกนะคะ แล้วก็วันนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือวิธีการฝึกฝนที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือการเลียนแบบค่ะ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วนะ ภาษามันคือการเลียนแบบนะ ย้อนกลับไปถึงวัยเด็กอนุบาลต๊อกต่อยของเรานะคะ เราเลียนแบบภาษาไทยจากเสียงรอบตัวที่คุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุยกับเรา แล้วเราก็พยายามที่จะเลียนแบบเสียงที่เราได้ยินถูกปะ เลียนแบบการพูดที่เราได้ยิน แล้วก็สักพักเราก็จะเริ่มที่จะสร้างประโยคด้วยตัวของเราเองได้ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ วิธีการฝึกที่ดีที่สุดในการเรียนภาษาอีกอย่างหนึ่งก็คือฝึกจากหลักการเลียนแบบนะคะ ฝึกฟังได้ยินยังไงอยากพูดตามเลียนแบบเสียงตามเลยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ นั่นหมายความว่า เจไตจะบอกว่าถ้าเราฝึกจากการเลียนแบบถูกไหม เป็นสโลแกนของภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟของเซไตเลยก็คือใครๆก็พูดได้แค่เลียนแบบเป็นนะภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟของเซไตสนับสนุนให้ใครก็ตามที่อยากเรียนภาษาญี่ปุ่นสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะแค่เราปรับ mindset นะบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยฉันไม่อยากเรียนเขียนอ่านนะฉันไม่น่าจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้พูดได้ค่ะทุกคน ใครๆก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้แค่เลียนแบบเป็นเพียงแต่ว่าเราต้องเลียนแบบอย่างมีแนวทางที่ถูกต้องซึ่งหน้าที่ในการชี้นำคือหน้าที่ของเซไตนะมาคาเซเตโกเดะนะคะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเซไตเซไตจะค่อยๆทยอยเสิร์ฟความรู้ภาษาญี่ปุ่นแบบแน่นๆเน้นๆแต่เบาๆแบบให้เราเสิร์ฟแล้วเราแบบกลืนกินหรือว่าย่อยได้ง่ายที่สุดเท่าที่พลังของเซไตจะสามารถย่อยมันได้นะคะ โอเค今日はこれで頑張りましょうか頑張れるかなคิดว่าทุกคนน่าจะพอสู้ไหวเนาะ一緒に頑張ろうねก็คืออยากให้ทุกคนมาพยายามไปด้วยกันเนาะพยายามในแบบของเราเองนะคะแล้วก็เซไตจะทำคลิปที่เป็นเรื่องของ mindset หรือว่าแนวคิดเกี่ยวกับการเรียนภาษาเสิร์ฟพวกเราเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะมาตาเน อย่าลืมนะคะอย่าลืมที่จะเลียนแบบเนาะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เซไตภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟด้วยนะคะเซไตพร้อมสนับสนุนให้ทุกคนค่ะสามารถที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะเพราะเซไตมีความมั่นใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่าใครๆก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้แค่เลียนแบบเป็นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซไตด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะそれでは終わりましょう。またね。バイバイ。